นี่เราอยู่ Scotland เดี๋ยวนะคะ เจอร้านแล้วร้านนี้แบบดึงดูดมากนะคะ ทุกคนอาจจะไม่รู้นะว่าแบบว่าเอดินบะระมันเป็นที่ inspire ที่ เจ เค Rowling เขาเขียนหนังสือ เรากำลังมุ่งหน้าไปกลาสโกว์นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามี book ที่จะไป กินร้านอาหารไทยกลาสโกว์
Is that on the left?
Book a test drive today.
Yeah.
Central F M. Home Sweeter Home
Yeah,
by Royal Bank of Scotland. Remortgaging. Video chat with a mortgage advisor to find the right deal for you, and you could get an offer valid for six months and make your own home your dream home.
N C P Car Park. The castle's is up there.
Search Royal Bank Mortgages and book an appointment
How much you have to pay?
I've already paid.
today, because every dream
So how you organize it?
needs a plan. Your home may be repossessed if you don't keep up repayments on your mortgage, but no banking calls may be recorded.
I paid for it online. Oh, you filming me, you little knob?
Contact the
Can you do online?
Can do anything online.
You go on the, how much you pay?
I'm not telling you.
That's right.
thirty-six pounds.
thirty-six pounds for how long?
Till fucking half past four.
Oh, all day. That's
Oh, thanks, baby!
<laughs>
We'll go here.
Weekday afternoons from three.
The Home Run with
We go here, baby.
Carpet Scotland in Campden Falkirk.
Oh,
อ่า
look, there's no fucking spaces here. This must be a dodgy bit.
อ่าเมื่อกี้มีปัญหานิดหน่อยนะ คะ เพราะว่า
This must be dodgy.
ถ้าเกิดสมมติว่าคุณจ่ายค่า parking ออนไลน์นะคะ จะอย่าเข้ามาแล้วกดบัตรนะคะ ต้องใช้ คิว อาร์ code พอดีไม่ได้มองค่ะ <laughs> ก็เลยตอนแรกนึกว่าต้องจ่ายอีกรอบหนึ่ง แต่ออกไปใหม่จ่ายห้าเหรียญนะ
I could go that way.
แล้วก็วนเข้ามาใหม่นะคะ แล้วก็สแกน คิว อาร์ code เพราะฉะนั้นเวลาจ่ายอะไรออนไลน์
No, the back of
ให้อ่านดูให้ดีนะคะ เพราะไม่งั้นก็จะเป็นเหมือนเราสองคนนะคะ เนื่องจากเสลอมาก จ่ายเพิ่มห้าเหรียญแล้วก็กลับ เออห้าพาวนะคะ แล้วกลับเข้ามาใหม่
Ah. Keep coming, come on.
I'm doing it.
I not talk your language.
ตอนนี้มาถึงไหนแล้ว ตอนนี้เราอยู่ Scotland เดี๋ยวนะคะ
สวัสดีครับ
ตอนนี้มาอยู่ Scotland อยู่ที่
Jobby.
เดี๋ยวจะขึ้นไปที่อ่าเอดินบะระเอดินบะระ Castle ก็ไม่เคยมานะขับรถมานะรอบเนี้ย เพราะว่าเดี๋ยว ตอนนี้กำลังหาทางอ้อ เดี๋ยวเราจะดูว่าเดินไปทางไหนนะคะ ก็หลังจากที่หาที่จอดรถแล้วเราขึ้นมาข้างบนเสร็จใช่ไหม แล้วก็ให้หันหน้าไปที่เอ่อ Edinburgh Farmer Market นะคะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินลงไป วันนี้อากาศดีมากนะคะ แบบ แบบไม่มีฝนแล้วก็อากาศเย็นๆ แล้วก็แบบมีแดดนิดนึง คือเดินสบายๆ เมืองเอดินบะระนี่คือน่ารักมากนะคะ สวยมากแบบเป็นเห็นไหมเป็นสไตล์แบบ เก่าๆนิดนึงนะ ก็มีร้านอาหารร้านรวงเยอะมาก คือสวยอะ ที่ถนน Grass Market นะคะ ถนนนี้รู้สึกว่ามันสามารถที่จะเดินขึ้นไปที่ castle ที่ ได้แล้วก็มันจะเป็น shop ถนนให้เดินขึ้นไปนะคะ So what local people recommend, instead of walk upstairs, we just walk up the steep road.
Yeah, mate.
คือแทนที่จะเดินขึ้นบันไดไปนะคะ มันจะมีบันไดเล็กๆให้เดินขึ้นไปให้ให้มาเดินถนน Grass Market แทนนะคะ มันจะง่ายกว่าแล้วเหนื่อยน้อยกว่าด้วยนะ แต่ร้านน่ารักมากทุก จากที่เราเดินจากถนน Victoria Street นะคะ ข้างล่างตอนนี้เราก็เดินขึ้นมาที่ถนน Royal Mile ใช่ไหม เดี๋ยว เราจะเดินไปที่ castle ใช่ไหม ไปทางนี้
All these foreign folks standing next to me. Oh, that fish smells nice.
เดินทางมาเอดินบะระนะคะ มันค่อนข้างง่ายนะ มาทางรถไฟก็ได้ มาขับรถมาก็ไม่ไกลนะคะ แล้วก็สามารถมารถบัสหรือว่ารถไฟได้หมดเลยนะคะ สะดวกสบาย ระหว่างทางขึ้น castle นะคะ เขามีนกฮูกให้นักท่องเที่ยวเล่นด้วยนะคะทุกคน มันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเหมือนเราขึ้นไปที่ฮอกวอตส์นะทุกคนว่าไหม เดินคิดอยู่นะคะว่าจะจองออนไลน์นะคะ แต่ว่าขี้เกียจก็เลยไม่ได้ซื้อตั๋วออนไลน์ ตอนนี้ก็เลยต่อคิว คิวยาวมาก ก็เลยตัดสินใจว่าเออถ้าซื้อเว็บไซต์ตอนนี้อาจจะทัน แต่ว่ากลัวมีปัญหาเรื่องบัตรเครดิต เพราะว่าเว็บไซต์ตอนนี้น่าจะมีคนใช้เยอะนะคะ ก็เลยคิดจะตัดสินใจรอต่อคิวดีกว่าง่ายดี อีกไม่ไกลละ ตอนนี้เราเข้ามาใน castle แล้วนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ซื้อตั๋วออนไลน์ แล้วก็เขาก็ปล่อย เขาให้คนที่ไม่มีตั๋วยืนต่อคิว ก็ค่อนข้างน่าจะประมาณ น่าจะมาครึ่งชั่วโมงได้มั้ง แล้วก็ตอนนี้เราเข้ามาแล้วนะคะใน castle ตั๋วประมาณ สิบ สิบแปดเหรียญ ประมาณ สิบแปด พาวด์ต่อคนนะคะ ก็ใช้ได้ เดี๋ยวเราเดินไปดูกันนะว่า castle เป็นไงบ้าง Can I? Hey, why you got so many bags?
What?
Why you got too many bags on you?
I tourist.
<laughs> ข้างในปราสาทนะคะ จะมีหลาย ๆ อาคารที่มีความเกี่ยวข้องกับทางการทหารนะคะ ของประเทศ Scotland นะคะ What do you think? <laughs> ไม่แย่นะ ราคานี้ก็ถือว่าแบบถ้าใครไปต่อคิวแล้วแบบเข้าแถว ดูแต่ละส่วนที่เขาจัดไว้ก็โอเคนะจินว่ามันก็แบบเห็นวิว ของเมือง Scotland ด้วย มันก็เป็นอะไรที่แบบเออดีนะ ทุกคนมันก็น่าจะมา เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินกันละเหนื่อย หิว หิวน้ำหิวข้าว โอเคนะ
Do you know that they're around?
หลังจากเดินหานะคะ ร้านอาหารก็คือโอ้โห มีคนเยอะมากวันนี้เพราะว่ามันอากาศดี มาเจอที่ร้าน The Haven นะคะ เป็นผับ Irish Bar นะ เดี๋ยวไปดูอาหารกันว่าอร่อยไหม
Soup's coming.
And the soup. They give you main course first.
Yeah. No, I told her to bring it all out.
Oh. Thank you.
Thank you.
Huh? More wings coming? Are you serious? You're crazy.
You want to take a picture? Want me to get out?
No, I'm taking. We order fish and chips. What's that? Steak pie?
Steak pie.
Scot. Is that Scottish? Um, chicken wings and the soup.
Lentil soup. Homemade.
Really? เจอร้านแล้วร้านนี้แบบดึงดูดมากนะคะ ทุกคนอาจจะไม่รู้นะว่าแบบว่าเอดินบะระมันเป็นที่ inspire ที่ เจ เค Rowling เขาเขียนหนังสือ อัลบัสดัมเบิลดอร์ ก็โอเคนะร้านแฮร์รี่พอตเตอร์มันเหมือนแบบว่าร้านที่เขาแบบ เอาของที่มันขายตามห้างอะมาไว้ในร้านแบบเออแล้วบนถนนเนี่ยมันดูจริงๆถนน Victoria Street เนี่ยมันเหมือนเป็น Diagon Alley ที่ เจ เค Rowling เขา inspire นะคะ เกี่ยวกับหนังสือแฮร์รี่พอตเตอร์เนี่ย ใช้ได้ แต่ก็ไม่ได้ซื้ออะไรอะแพงคิดว่ามัน double price ทุกอย่างด้วยก็เลยไม่ได้ ซื้ออะไรแต่ก็น่ารักดีนะคะ Oh, is that green light for us?
No, it's the car.
อันนี้เป็นย่านโอทาวของเอดินบะระนะคะ ก็คือแบบจะเป็นแบบมีตึกเก่าๆ แล้วก็จะมีร้านบูติกเป็นแบบร้านเล็กๆ
Nando's.
น่ารักมาก รู้สึกว่าเป็นเมืองที่น่ารักมากนะคะ คือแบบ เออ มันได้บรรยากาศของแบบเมืองเก่า แล้วก็มีอะไรที่แบบน่าตื่นเต้น
I don't know.
Do you have to put where you going?
Tom. Tom. No. I'm not telling you.
What did you just put?
Do you want me to show you?
So nine pounds to go to the city from Coatbridge and back.
And back.
So this is the return. You can pay card. What's that in there? Oh, they actually tell you.
Yes.
นี่มันบอกด้วยนะคะว่ามันไปไหนบ้าง มันไม่ใช่ว่า มันไม่ใช่ว่าซื้อตั๋วแล้วจะไปไหนก็ได้นะ มันจะมีบอก
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
Where are we?
We're in Sunnyside.
Where Sunnyside?
The Bronx.
The ticket look like
It could look like that.
เราจะขึ้นไปใช้ได้นะคะแต่ว่า You don't want that.
ข้างใน
รถไฟมาใช้ได้นะคะ ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปกลาสโกว์นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามี book ที่จะไปกินร้านอาหารไทยในกลาสโกว์เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงตอนนี้เรามาอยู่ถึงกลาสโกว์แล้วนะคะ What station?
Queen Street, mate.
Queen Street.
Queen Street.
Queen Street Station. Open the door, please.
Does that say welcome to paradise? Does that, does that say welcome?
Yes.
My lady. Look at the shitty table.
<laughs> นี่นะคะเป็นร้านอาหารไทยทาปัสนะ ก็คือที่เขาอธิบายนะคะ จะเป็นเหมือนแบบว่า เมนู noodle กับ rice นี่จะได้จานใหญ่นะแต่นอกนั้นจะเป็นแบบจานเล็กๆเห็นไหมมีกะเพรา มีแบบเมนูแบบเห็นไหมมีแกง แต่ว่าจะได้เป็นจานเล็กๆนะคะ เดี๋ยวเราจะลองสั่งมาทานกันนะ นี่นะคะเห็นไหมสั่งผัดไทยแล้วก็เนี่ยสั่ง fried rice แล้วมันเป็นแบบจานเล็กๆแบบเนี้ยเออน่ารักดีนะ อันนี้เหมือนมันทอดมันปะนี่กะเพราข้าวผัดหน้าตาไงไม่รู้นะนี่แกงแบบแกงไก่กับอันนี้มัสมั่นเดี๋ยวลองชิมเลยนะว่าอร่อยหรือเปล่าหลังจากกินอาหารไทยเรียบร้อยนะคะ
Penang.
<laughs> กินพะแนงแล้ว I have to cut ตอนนี้เรามาโผล่ที่ชื่อร้านอะไรนะ
Yamao.
What is the name of the place?
Waxy O'Connor.
Wax
Waxy O'Connor.
Waxy O'Connor นะ It's Irish Bar นะคะ บรรยากาศดีมาก เดี๋ยวจะให้ดูหลายชั้นเนาะ อันนี้แบบลงมานี่คือ อันนี้นะ เห็นไหมแต่งตัว No, you don't go back. อันนี้เดี๋ยวเราเราไม่รู้ว่ามันไปลงสถานีแพลตฟอร์มไหนนะคะ I think you put too much too many C <laughs>
I like to see.
ก็เลยต้อง search หานะคะ
Something sunny side.
เห็นไหม แล้วก็เดี๋ยวมันขึ้นมาเลย นะ
Just ignore that.
เห็นไหมมันขึ้นมาเลยล่าสุดเห็นไหมแพลตฟอร์มเก้า
That one.
on time นะคะ สะดวกมากสามารถขี่ได้จากตรงนี้เลย ง่ายมาก โอเค let's go.
Service to Edinburgh, platform nine. Let's do it.
Within the stadium. Please leave
The restaurant's supposed to be really nice.
What's going on?
I now my. Say something, Harry. Right, again, you go.
YouTube.
Oh, look, look, that's awesome.
Because they, because